ตัวเมียประดู่หางดำ ม้าล่อนะครับ ตัวเมีย ตัวเมียตัวนี้ม้าล่อครับ เชิงม้าล่อ ตัวเมีย เป็น นี่พม่า พม่าเชิงม้าล่อ ตัวเมีย ม้าล่อ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เชิงม้าล่อนะครับ รอยเล็ก
หึ อะไร
ตัวเล็กๆนะประมาณโลครึ่ง โลครึ่ง โลแปด รอยเล็ก จะนำมาทับกับตัวผู้ ตัวผู้เชิงครับ ประดู่หางดำเหมือนกัน รอย รอยเล็ก รอยเล็ก เชิงม้าล่อนะครับ เชิงม้าล่อ จะเอามาใส่กับตัวผู้ประดู่หางดำเชิง บน ไก่เชิง เป็นไก่เชิง อันนี้ ม้าล่อ ตัวเมียเป็นม้าล่อนะครับ ม้าล่อ ตัวนี้ยังไม่ไข่นะครับ ยังไม่ไข่เลี้ยง ร้องแล้ว ร้องหาตัวผู้แล้ว แต่ยังไม่ได้ทับนะครับ ยังไม่ได้ทับ
บอกให้ไปเอาเกงมานุ่ง
เป็นพม่าม้าล่อ พม่าม้าล่อ
ไกไกเก็บขี้น้อง ไก เก็บขี้เฟิร์น เนี่ยขี้ ขี้เฟิร์น เก็บขี้เฟิร์นเลย ไปเอาเกงมานุ่งดีเลย
ม้าล่อ ตัวเมียม้าล่อจะเอามาใส่ไก่เชิงนะ
หนูนุ่งเหรอหนูนุ่งตีนะเอา
มา ทับกับไก่เชิง
ไก ขี้มัน
ทับประดู่หางดำเชิง
ให้ให้กายเก็บกินในกายไม่กิน ให้กายเก็บกินเมื่อกี้กายไม่กิน ขนมไอ้กายกายข้าวมันเหมือนร่วง